ดีลลับคำเดียวนะครับ จากปากนายกที่ทำให้คนทั้งประเทศงงเป็นไก่ตาแตก เธอบอกว่าเจรจากับทรัมป์เรียบร้อยแล้ว โอ้โห แต่บอกไม่ได้ เพราะมันเป็นความลับ ลับขนาดไหน ก็ลับขนาดที่ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ ก็ไม่ควรที่จะมีสิทธิ์รับรู้ เฮ้ย ขนาดนั้นคำถามคือ นี่เรากำลังทำดีลลับกับทรัมป์หรือกำลังดูซีรีส์ผู้นำลวงโลกกันแน่ เหตุเกิดจากคำเดียวครับ วับความหมายเป็นในบอกว่านายกของเราหายตัวได้ ถ้าไม่มีใครเห็นนั่นแหละครับ คือความสามารถพิเศษ นายกแพทองธารพูดในรายการโอกาสไทย ว่าเรากำลังเจรจากับทีมทรัมป์อยู่ แต่เธอบอกว่า it's a secret deal เธอบอกว่าเปิดเผยไม่ได้ครับ เพราะเดี๋ยวประเทศอื่นเขาจะรู้ ฟังดูเหมือนเรากำลังจะครองโลกเหนือกว่าอเมริกาซะด้วยซ้ำเพราะทรัมป์ยังต้องแอบกระซิบกับเรา แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเคลิ้มหรือจริงๆ มันก็แค่ไม่มีอะไรเลย แต่ต้องพูดให้มันดูว่ามี เพราะดีลลับไม่มีใครรู้ก็ไม่ต้องรู้กันต่อไป แค่รู้ว่าฉันเจ๋ง ปัญหาไม่ใช่เพราะมันลับหรอกครับ แต่ปัญหามันคือมันล่องลอย ภาคเอกชนก็งงกันดีงานนี้ กูจะเตรียมสินค้าอะไรส่งออก ดิฉันจะทำอะไรต่อดีคะ แล้วเราจะเสียภาษีทำ36 หรือ 37% หรือเปล่า ไม่มีใครรู้ครับ เพราะมันลับแม้แต่จะคุยกับใคร หรือใครไปคุยด้วย ก็ไม่รู้ เพราะว่ามันลับ แล้วรัฐบาลเองตอบได้ไหม รู้ไหมว่าใครไปพูด ไม่รู้ เพราะว่ามันลับ รัฐบอกว่ากำลังทำอยู่ แต่ทำอะไรล่ะ ก็มันลับไงทุกอย่างกำลังทำอยู่ในเมฆหมอก เอกชนเสนอตัวเข้าช่วยเจรจา รัฐบอกไม่ต้องไม่ต้อง ฉันคุยได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องลับคุณก็ห้ามรู้ พูดง่ายๆ เอกชนพยายามอยากจะช่วยรัฐ แต่รัฐบาลหวงเวที เพราะว่ากลัวทุกคนจะรู้ความลับ ลับ เพราะว่ากูไม่มีอะไรจะบอก แล้วประเทศอื่นเขาทำกันยังไงล่ะครับ เวียดนาม ญี่ปุ่น อินเดีย รัฐมนตรีเขาคุยกันเจรจากันแบบเปิดเผย เปิดภาพ เปิดแผน เปิดหน้า สิงคโปร์ก็ประกาศจุดยืนชัดว่า if you don't agree with our route take your money elsewhere ส่วนของไทยล่ะครับ ไม่มีไทม์ไลน์ไม่มี roadmap ไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นดีลลับ เมื่อมันลับก็มีแต่วับวับกับปลากระป๋อง <laughs> เรากำลังอยู่ในยุคที่ผู้นำชอบพูดว่ามั่นใจได้ โดยที่ผู้นำแล้วก็พวกเราไม่ต้องรู้อะไรเลย อันที่จริงนะครับ ประชาชนไม่ได้อยากรู้ทุกอย่าง แค่อยากจะรู้ว่ารัฐบาลจะพาพวกเราไปทางไหน รัฐควรพูดว่า we negotiating under clear objective and national interest ไม่ใช่พูดแต่ว่าพี่กำลังทำอยู่ แต่ไม่สามารถบอกได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นความลับนะจ๊ะคำว่าเจรจาแบบไม่เป็นทางการ มันไม่เท่ากับว่ามันเป็นความลับนะครับ และอีกอย่างถ้ามันไม่มีใครไปเจรจาจริงๆ มันก็แปลว่าไม่มีอะไรเลย เป็นนายกรัฐมนตรีจะมาพูดล้อเล่นเหมือนกับคุยกันในหมู่เพื่อนฝูงในโต๊ะอาหารแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องจริงจังหนักแน่นชัดเจน เรื่องนี้มันไม่ควรจะจบที่คำว่าไม่ต้องกังวล แต่มันจบตรงที่ทำไมไม่มีใครรู้เลยว่ากำลังเจรจาอะไรกันอยู่ ถ้ารัฐบาลคิดว่ามันเป็นความลับจริงๆ แล้วมันเป็นวิธีที่ปกป้องประเทศได้ ถ้าบอกมาเดี๋ยวประเทศอื่นเขาจะรู้ว่าทรัมป์อเมริกาให้สิทธิพิเศษอะไรกับเราต้องมากมายแบบนั้นจริงหรือ แล้วประเทศอื่นที่เขามีศักยภาพมากกว่าเรา สนิทสนมในเชิงธุรกิจกับอเมริกามากกว่าเรา เขากำลังทำอะไรแล้วก็กำลังคิดอะไร โอ้โห ขอให้จำไว้เลยนะครับว่าประชาชนไม่ได้กลัวศัตรูต่างชาติ แต่กลัวกลัวจริงๆ กลัวผู้นำที่หลงผิด คิดว่าตัวเองรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้เลย อันตรายมากนะครับ อย่าหลอกตัวเองเลยครับ ว่าประเทศนี้กำลังเจรจาอะไรอยู่ เพราะในความเป็นจริง การเจรจาต่างๆ ถ้ารัฐบาลพร้อมแล้วมีไพ่ไม้เด็ดจริงๆ โอ้โห รัฐบาลชุดนี้ไม่ขี้โม้ก็ให้มันรู้ไป ถ้ายังไม่มีแผนจริงๆ ไม่มีคนที่รู้จริง และยังพูดคำว่าลับลับอยู่เรื่อยๆแบบนี้ สุดท้ายมันจะไม่ใช่ดีลลับ แต่มันจะกลายเป็นดีลหลอก ซึ่งเป็นการหลอกประชาชนทั้งประเทศ แล้วตกลงแล้วท่านคิดว่านายกรัฐมนตรีของเรามีดีลลับกับทรัมป์มีดีลลับกับอเมริกาจริงหรือครับ ในเมื่อทุกอย่างที่นายกพูดมา มันเป็นสิ่งที่ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม ไม่มีอะไรเลย แม่งลับอะไรสักขนาดนั้น แล้วพูดถึงเรื่องการลงทุนในอเมริกาในบ่อแก๊ส ซึ่งสิ่งนั้นญี่ปุ่นเกาหลีมีศักยภาพในการไปลงทุนแบบนั้นก่อนเราหรือเปล่า แล้วเรายังลับอยู่ลับจนไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง กับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอแล้วเราก็มาชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอน 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า